โอเค ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Solo Leveling Arise นะครับเนาะในคลิปนี้ผมได้ความอนุเคราะห์จากคุณเดียโบเนี่ยเหมือนเดิมนะครับให้หยิบยืม ID เทพๆเนี่ยมารีวิวทีม Hunter นะครับที่ดีที่สุดเป็นสายเร่งเกจสกิลนะครับหรือว่าเป็นสายปล่อย cooldown สกิลไม่ว่าจะเป็นการ tag out โดยการแบบสลับตัวละครมาใช้สกิล R Ultimate นะใช้สกิล Q E และก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นทีมเร่งเกจนั่นเองนะครับเนาะถ้าเป็นเกม Turn Based เนี่ยก็จะเป็นเร่งเกจสกิลนะทำให้เราใช้สกิลได้บ่อยขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับข้อหลักของทีมนี้เนี่ยเป็นตัวละคร rank SR แค่นั้นเอง Hunter ในส่วนตัวของตัวนั้นเนี่ยคือพักฮีจินพักฮีจินเนี่ยถ้าเรามาดูสกิลหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันไม่เก่งเพราะมันไม่มี status อะไรเลยใช่ไหม ไม่มีสถานะอะไรพิเศษเลยนะครับถ้าเล่นคู่กับ SungJinwoo เนี่ยแค่ออกมาใช้สกิลแล้วเพิ่ม damage ulti ให้ SungJinwoo แค่นั้นเองใช่ไหมแต่เราจะมองน้องแค่นั้นครับเราไปดู passive ของน้องก่อน passive ของน้องเนี่ยเมื่อใช้สกิล Airborne นะครับวินเชียนนะครับ Air Cutter เนี่ยจะฟื้นฟู Power Gauge 8% Power Gauge คือเกจ ulti ครับ แล้วก็เวลา cooldown ของ Windstorm เนี่ยลดลง 30% ด้วยถ้าเราอัพดาวครับเมื่อใช้สกิล Air Cutter เนี่ยจะยกเลิก debuff ทั้งทีมของเราเลยไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลยนะครับประมาณนี้ cooldown 2ดาวเนี่ยคือ cooldown Windstorm ลดลง 10% 3 ดาวครับนะ3ดาวเนี่ยคืออะไรเมื่อใช้ Airborne Winchian นะครับ Air Cutter เนี่ยจะฟื้นฟู Power Gauge สมาชิกทั้งทีม 10% จาก cooldown เกจ ulti ของแต่ละตัวละครเนี่ย 10% เลยมันจะทำให้เราเนี่ยเร่งเกจ ulti ได้เร็วขึ้นนะครับนะตัวของ4ดาวเนี่ยปริมาณ damage Windstorm แรงขึ้น 30% ซึ่งเราไม่จำเป็นอยู่แล้วทีเด็ดคือถ้าอัพเป็น 5 ดาวนะเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้จะเข้าสู่สถานะ Power Gauge คือ ulti ได้เลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอัพถึง 5 ดาวเนี่ยตัวนี้จะเก่งเวอร์เลยแล้วในส่วนตัวของตัวละครที่เอามาใช้คู่กันเนี่ย ถ้าถามผมนะว่าใช้คู่กับตัวละครอะไรได้บ้างถ้าเป็น Hunter เนี่ยเราจะต้องไปเล่นตัวละครที่เป็นตัวที่ใช้สกิลบ่อยๆอย่างเช่น Hunter ตัวนี้ Impact U ที่ ulti แล้วแม่งจะตีแบบว่าดอกละ 1,000 ยิงได้ 8 ดอกคือสร้าง damage 8,000% นะครับตัวละครนี่ชแวจงอินสามารถสร้าง damage ได้แรงขึ้นนะครับตัวละครแอมม่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยฮวังดกซูคือ damage แรงมากหลักๆเนี่ยจะมี 4 ตัวละครที่แบบสกิลรัวๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยแบ็กยุนโฮก็เล่นได้แบ็กยุนโฮเนี่ยลดเกราะ 20% นะครับนะแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดเบรกแล้วก็ติดดาวเราจะโจมตีแรงขึ้นอีกฝ่ายก็จะล้มสามารถใช้กับตัวละครได้ทุกตัวเลยแหละนะครับเอามาเร่งเกจอะไรประมาณนี้หลักๆปัจจุบันเนี่ยนะ ID ของคุณเดียโบเนี่ยเขาจะเล่นเป็นตัวละครหลักเลยคือฮวังดกซูฮวังดกซูหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่เก่งอันที่จริงแม่งโคตรเก่งนะครับเพราะว่าสกิลของเขาเนี่ย สามารถโจมตีได้ 3 ครั้ง cooldown แค่ 8 วิสร้าง damage 700%นะครับตามพลังป้องกัน skill นี้นะ ครับสร้างพลังป้องกันสร้าง
Itching to do something.
damage จากพลังป้องกัน 1,800%ใช่ไหม หลายๆคนอาจจะมองว่าไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเรามาดูที่ skill นี้ครับ skill passive เมื่อเราโดนโจมตีหรือใช้ skill นะครับมันจะปลุกพลังในส่วนตัวของปลุกปั่น 1 ทับซ้อนเนี่ยนะครับจะเพิ่มพลัง 3%ทับซ้อนสูงสุด 5 ชั้นเนี่ยเราจะปลดล็อกแก้แค้นระห่ำซึ่งจะเพิ่มพลังป้องกัน 24%และจะได้รับเอฟเฟกต์ป้องกันก็คือ barrier 12%นะครับแล้วเราจะทำให้ skill ปลุกปั่นสังหารแรงขึ้น 2 เท่า skill นี้จะแรงขึ้น 2 เท่า เข้าใจไหม แรงขึ้น 2 เท่านะ เพราะฉะนั้นจาก 700 เปอร์เนี่ยจะเป็น 1,400 แล้วเราใช้ skill หรือว่าโดนโจมตีแค่ 5 ครั้งอ่ะ
I'm itching to do something.
แล้วเราจะ awake เป็นร่างทองอ่ะนะครับ แล้ว skill นี้เผื่อใครไม่รู้ มันจะ reset skill ตัวนี้ด้วย ถ้าเราใช้ skill นี้ไปแล้วเราเป็นขั้นในส่วนของแก้แค้นระห่ำเนี่ย skill นี้จะโดน cooldown ทันทีเลย
Itching to do something.
เพราะฉะนั้นคือแค่นี้คือแม่งก็โกงไม่เท่าไหร่นะ skill ของฮวังดกซูเนี่ยมันจะล้างเกราะป้องกันคือ barrier อีกฝ่าย หลายๆคนเนี่ยจะไปติดด่านหรือว่าไปเจอบอสที่มีเกราะที่เป็นสีขาวๆที่หลอดเลือดอ่ะอันนั้นคือ barrier ฮวังดกซูเหยียบพื้นโป้งแม่งเกราะหายเลย ถ้าอัพดาวเยอะๆยิ่งโกงครับนะอัพดาวเยอะเนี่ยนะ1ดาวเนี่ยจะทำให้ Green Sky เนี่ยจะสามารถทับซ้อนได้ 2 ชั้น และเพิ่มปริมาณ damage 100% skill นี้จาก 1 ชั้นใช้ได้ 2 ชั้น
Itching to do something.
โคตรเก่งนะครับ ต่อมาเนี่ยถ้าเราอัพต่อเนี่ยพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 5%อย่าลืมนะฮวังดกซูตีแรงตามป้องกันใช่ไหม skill passive มันก็เพิ่มป้องกัน 24% นะครับคือตีแรงจัดอะนะครับเนาะต่อมาเนี่ยนะครับ ทุกครั้งที่ใช้ skill Green Sky เนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์เกลี้ยวกล่อมนะครับทับซ้อนพลังป้องกันนะครับและก็เจาะเกราะพลังป้องกัน 4%นะสามารถทับซ้อนได้ 3 ชั้น เราจะได้พลังป้องกันมา 12 เปอร์ได้เจาะเกราะนะครับ 12 เปอร์แต่ว่ามีระยะเวลา10 6 วินาทีถ้าเป็น 4 ดาวเนี่ยนะครับก็คือปริมาณไร้ปราณีเนี่ยนะเพิ่ม damage ขึ้น30%ก็คือ skill นี้นะครับประมาณนี้แล้วก็ถ้าเป็น 5 ดาวเนี่ยตึงๆเลย ปริมาณ damage ไร้ปราณีแรงขึ้น 400%พร้อมมองข้ามพลังป้องกันไอ้เหี้ย damage มันอ่ะ 4,000% จากพลังป้องกันนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเป็นฮาวังดกไอตัวของชแวจองอินเนี่ยนะครับชแวจองอินเนี่ย เราเอามาเล่นเป็น debuff ได้ แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยถ้าอัพดาวเยอะคือมันเก่งมากนะ หลักๆการโจมตีของเขาเนี่ยถ้าเป็นการโจมตี Core Attack จะสร้าง damage เผาไหม้ 50% จาก damage ของตนเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ สร้าง damage นะสร้าง damage ใช่ไหมแล้วก็ skill ตัวของ skill ที่มันเป็น skill สลับโจมตีกับเพื่อนเนี่ยนะครับเนาะ skill แบบว่า core เนี่ยนะครับตัวเนี้ยจะลดพลังป้องกัน 15% นาน 15 วิแถมสร้าง damage เพิ่มขึ้น 50%เอ้ยสร้าง damage ไฟเผา 50%จากพลังโจมตีของเรานะครับแล้วก็ skill ultimate เนี่ยเป็นการโจมตีแรงๆเลย แต่ถ้าอัพดาวนะอัพดาว1ดาวเนี่ยนะครับนะตลอดระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยอาวุธปลดล็อกในส่วนตัวของสถานะอาวุธสุดยอดเนี่ยปริมาณ damage เนี่ยของตัวฝนเพลิงเนี่ยจะแรงขึ้น 3 เท่า และเปลี่ยนเป็น skill ตัวปล่อยภูเขาไฟ skill นี้จะแรงขึ้น 3 เท่า แรงขึ้น 3 เท่าพร้อมกับเปลี่ยนเป็นสถานะภูเขาไฟครับ เนี่ยถ้าเราติดสถานะตัวนี้นะเนี่ยอาวุธสุดยอดเนี่ยก็คือเมื่อพลังโจมตีของชแวจองอีเนี่ยเพิ่มขึ้น 40% แต่ไม่ติด critical เมื่อใช้ skill วันอวสานเนี่ยนะครับปรับใช้เอฟเฟกต์อาวุธสุดยอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราใช้ skill นี้ปุ้ง ตัวของชแวจองอินจะไม่ติด cri เพราะฉะนั้นชแวจองอินจะไม่เล่นสาย critical แต่จะไปบวกพลังโจมตี pure ๆเพราะมันจะเล่นเป็นสาย damage และอย่างที่บอกครับตัวของติดไฟเผาเนี่ยมันจะแรงขึ้นตามพลังโจมตี นี่แหละคือฮาวังดกซูมันไม่ติด cri ไงแต่ skill แรกแม่งแรงขึ้น 3 เท่าอ่ะ 1,700% 3 เท่าอ่ะนะครับนะรวมๆแล้วประมาณ 5,000% damage มันนะแม่งแรงเวอร์ เพราะฉะนั้นในส่วนตัวของเซต artifact เนี่ยนะตัวของ ฮาวังดกซูเนี่ยตัวของคุณเดียโบจะใส่เป็นเซตพลังชีวิต แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทั้งทีม 8% แล้วก็ตัวของพักฮีจินเนี่ยจะเล่นเป็นเซตบวกพลังโจมตีสมาชิกทั้งทีม 8% เหมือนกัน แต่ว่าตัวของตรงนี้ชแวจงอินเนี่ยผมคิดว่าคุณเดียโบน่าจะเล่นเป็นตัวของบวกพลังโจมตีทั้งทีม 8% เหมือนกัน อย่างที่บอกถ้ายิ่งบวกพลังโจมตีเนี่ย core หลักคือไอตัวชแวจงอินเนี่ยมันจะใช้ damage skill ทั้งเผาไหม้และก็โจมตีของมันเนี่ยจะแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับนะเพราะจาก passive ตัวนี้เลย damage ของชแวจงอินแรงขึ้น 40% น่ะคือเชี่ยมึงเวอร์จัดเลยนะครับเนาะไอเนี้ยก็โจมตีแรงตามเกราะแล้วทุก skill แม่งบวกเกราะหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้เอามาลด cooldown นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเล่นประมาณไหนเนาะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคุณเดียโบเนี่ยนะครับผ่านด่าน challenge นะด่านที่ 8 แล้ว ผ่านด่านแล้วนะครับเห็นไหม นะครับผ่านแล้วด่าน challenge ที่8เนี่ยผ่านแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าด่านนี้มันแพ้ธาตุไฟนะในส่วนตัวของคุณเดียโบเลยเอาตัวของชแวจองอินมาเป็นตัวหลักเลยในการเล่นนะครับเพราะว่าเป็นธาตุไฟใช่ไหมและอีกตัวหนึ่งที่เอามาลงด่านนี้ได้นะด่านเนี้ยที่เอามาลงได้ก็คือจะมีชแวจองอินแล้วก็เอมม่าเพราะเอมม่าเป็นสายไฟด่านนี้เนี่ยจะมีตัวของอีโบลานะครับแล้วก็ตัวของ ไอตัวไออิมแท็กยูนะที่เป็นธาตุมืดตัวเนี้ยนะครับเล่นเป็นน้องอีกตัวหนึ่งอ่ะที่เล่นเป็นธาตุน้ำอ่ะเอามาสู้ได้แล้วก็ตัวเนี้ยธาตุแสงนะครับลองใช้ดูเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าฟาร์มด่านเนี้ยนะครับกับด่านเนี้ยจะง่ายเพราะว่าตัวละครที่เป็นธาตุไฟกับธาตุมืดอ่ะจะค่อนข้างเก่งนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นดูไม่แน่ใจชนะไหมนะครับนี่นะทีมก็จะเป็นประมาณนี้ข้อหลักในการใช้เลยคือเทคนิคคือการใช้ skill วนๆไปนะครับเราจะใช้ skill วนไปskill Q skill E นะครับนะแล้วก็รีเปลี่ยนตัวละครและไปจนถึงตัวละครพักฮีจินและเราจะใช้ในส่วนตัวของ ดีดมือครับโป้ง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 แล้วก็ dash หลบครับ
Anyone smell popcorn?
แล้วก็เปลี่ยนตัวละครครับเปลี่ยนมาอย่างนี้ฟาดปุ๊บแล้วก็เหยียบพื้นโป้งสังเกตครับนี่สังเกตครับเหยียบโป้งโป้งเนี่ยต่อยต่อครับต่อยต่อยต่อเนี่ยเห็นไหมลด cooldown เห็นไหมเนี่ยสังเกตครับ cooldown skill มันจะลดลงเลยถ้าตัวของไอตัวฮาวังดกซูมันเป็นร่างทองเห็นไหมถ้าร่างทองเนี่ย skill ของเขาจะ cooldown เลยเนี่ยพอน้องเนี่ยเล่นไปก่อนนะแล้วก็ใช้ ulti ครับ ulti ปุ๊บเนี่ยตัวของชแวจองอินเนี่ยจะสามารถใช้ ulti ต่อได้เลยเปลี่ยนมาปุ๊บตูมลดเกราะ 15% ใช่ไหมเนี่ยสังเกตครับ cooldown skill ultimate ใกล้เสร็จแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ ulti ต่อ มันจะเป็นวนใช้ skill อย่างนี้เรื่อยๆแล้วก็ถึงพักฮีจีนต่อมันก็จะใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับนี่ skill ต่อปล่อยตอนนี้เราเป็นตัวของปล่อยอุกกาบาตแล้วเนี่ยชแวจองอินเนี่ยเหยียบพื้นเหยียบพื้นเหยียบพื้นต่อยครับต่อยต่อยเหยียบพื้นเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ ultimate ต่อครับ เหยียบพื้นเหยียบพื้นต่อยต่อยต่อยเหยียบพื้นแล้วก็ต่อยไปเรื่อยๆมันจะ cooldown skill เร็วขึ้นเห็นไหมเนี่ยเหยียบพื้นแล้วก็เปลี่ยนตัวครับวืดฟึบ นะครับเนี่ยน้องก็ใช้ skill ต่อเลยเห็นไหม นี่ cooldown skill ulti เสร็จแล้วเห็นไหมจากตอนแรกน้องใช้ ulti ของตัวเองประมาณ 70% พอใช้ skill E แป๊บเดียวครับคือเปลี่ยนเป็นใช้ ulti ได้เลย นี่
I could burn it all down.
หลบปุ๊บนี่
Anyone smell
สังเกตคือเราก็เปลี่ยนตัวละครเพราะว่า ulti เราคือ ulti เราแบบรีไม่ทันคิดดูดินะครับเรารีเกต ulti เร็วขนาดไหนนะครับเหยียบเหยียบฮาวังโดซูต่อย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 แล้วก็เปลี่ยน เนี่ยเห็นไหมนะครับเนี่ย cooldown skill ล้าง debuff นู่นนี่นั่นนะมันจะใช้เป็นแบบนี้เลยวน skill ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ ulti ต่อวนแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณนี้เห็นไหม แล้วก็เปลี่ยนตัวครับนี่อาชแวจงอินเปี้ยงนะครับ
It's time to strike
นี่ ulti เลยนะครับปุ๊บ
The storm is coming.
นะครับ ใช้ ulti ปุ้งนะครับโดนเข้าไปแล้วก็ใช้ skill นะแล้วก็ใช้ skill หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการปล่อยอุบากมาใช่ไหมตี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 ติดไฟครับเปลี่ยนตัวฮาวังดงซุกมาเหยียบพื้นโป้งโป้งโป้งต่อยครับ ulti วนๆอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับรูรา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 นะครับต่อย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 นะเห็นไหมต่อยเหยียบพื้นต่อยเปลี่ยนครับพักฮีจินมาต่อ skill ต่อนะครับ แล้วก็ลด cooldown ครับนี่เห็นไหม เรา ulti ต่อได้แล้วนะเห็นไหมเนี่ยครับ ulti ต่อได้แล้วพอ ulti ต่อปุ๊บชแวจองอินเนี่ยสามารถเล่นต่อได้เลยเห็นไหมเนี่ยเล่นชแวจองอินต่อได้ลดเกราะครับโป้งเข้ามา skill 1โป้ง skill 2โป้งนะครับแล้วก็เราก็เปลี่ยนเป็นฮวังดกซูตุ้มเหยียบพื้นบุมบุมต่อยต่อย
Really boring.
จบ เป็นไง
It was always gonna end this way.
เป็นไง challenge ด่าน8ครับ cooldown skill วน cooldown skill วน cooldown skill วนเย็ดเค คืออย่างโหดคือแบบเป็นตี้ที่แบบไม่จำเป็นต้องมี healer เลยนะครับมีแค่เร่งเกจเปลี่ยนเกจเหยียบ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 พื้นเหยียบพื้นเหยียบพื้นเป็นไงสุดจัดครับหลักๆเนี่ยทีมที่คุณเดียโบเซตมาให้ผมเล่นเนี่ยคือดีมากเพราะว่าคุณเดียโบเนี่ยบอกมาเลยว่าแบบว่าตัวละครปัจจุบันที่ผมเล่นเนี่ยลองใช้ดูนะครับจะมีตัวละครตามนี้นะครับแล้วก็คุณเดียโบเนี่ยบอกมาด้วยว่าเราเล่นเป็นทีมเล่นเกจนะครับนะแล้วก็เป็นการใช้ skill วนไปใช้ skill E นะครับ skill Q ultimate แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ใช้ skill แบบนี้วนไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวละครพักฮีจินจะทำให้เรา cooldown skill และล้าง debuff ใช่ไหมแล้วก็ทำให้เกจ ulti เนี่ยเราเร็วขึ้นเห็นไหมนะมันก็จะเปลี่ยนวน skill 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 เราก็จะเป็นลดเกราะ 15% ติดไฟเผานะครับเปลี่ยนมาเป็นฮวังดกซูเหยียบพื้นล้าง barrier ไม่เหยียบเหยียบเหยียบต่อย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 เหยียบเหยียบแล้วก็เปลี่ยนเป็นพักฮีจินใช่ไหมแล้วก็ล้าง debuff นะ cooldown skill นะครับแล้วก็ เร่งเกจ ulti แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวของชแวจงอินนะครับลดเกราะติดไฟมันก็วนกันอยู่อย่างเงี้ยวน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 หลักๆทีมเนี้ย easy นะฮะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับแล้วก็คลิปนี้ขอบคุณคุณเดียโบที่ให้ยืม ID ดีๆมารีวิวด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ